ติดชีวิตพอสวันนี้พาน้องพอสมากินสเวนเซ่นลดราคาจัดเต็ม
อ่ะกินนี้ก่อน
อร่อยไหมพอสอร่อยไหม
เลยเอามาให้พ่อกินด้วยนะ มาแล้ว
มาแล้วสอง
พี่พานนั่งลงก่อนนะถ่าย
นำโดยพี่พันธุ์พี่พันธุ์นั่งกับแม่
คู่เร็วถ่ายรูปคู่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงถ่ายรูปด้วยกัน
ก็ <laughs> เอาไอติมออก
ก่อนถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะ
<laughs>
ถ่ายรูปด้วยกันก่อนค่ะมา
ก็วันนี้แม่ลุง
ขยับมาทางน้องนะ
กลับมาจากราชการนะครับ มาเลี้ยงไอติมสเวนเซ่น หน้าเหมือนกันไหม ก็
แป๊บนึงนะคะ
ไม่รู้เขาจัดโปรอะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้กินก่อนกินข้าวนะ
สีแป้งได้ดีมาก
อร่อยเลย ครับก็วันนี้ไม่มีอะไรก็ถ่าย ไอติม ถ่ายมาทานไอติมเผื่อใครหิว
พอนั่งกับพ่อเพราะว่าพอกับพ่อ
ตามจะได้ดูวิดีโอจะได้มากินด้วยกัน <laughs> ในช่วงใกล้ปีใหม่แล้ว โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ